นักตบสาวไทยมีหวั่น ประเทศนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง เรียกได้ว่าการแข่งขันวอลเลย์บอล เนชั่นส์ ลีก 2022 สัปดาห์ที่ 2 ของกลุ่ม 4 วันที่ 14 มิถุนายน 65 เริ่มการแข่งขันแล้วที่สนามอาราเนตาโคลิเซียม เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ โดยทีมไทยพบกับแคนาดา ถ่ายทอดทางช่อง 1 HD 31 สำหรับการแข่งขันในสัปดาห์แรก ทีมตบลูกยางสาวไทยสร้างชื่อด้วยการเอาชนะทีมชั้นนำทั้งเซอร์เบียและจีน ทำให้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลกและอันดับที่ 3 ของเอเชีย และการแข่งขันในวันนี้ทีมนักตบสาวไทยก็ไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยผิดหวัง จบเกมสามารถเอาชนะทีมแคนาดาไปได้ 3 เซตรวด ด้วยสกอร์ 25-19 25-22 และ 26-24 เซต บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกยางสาวไทยที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงตอนนี้ ซึ่งถ้าหากดูอันดับในขณะนี้สาวไทยอยู่อันดับที่ 2 และนัดแข่งต่อไปในวันที่ 16 มิถุนายน 65 ต้องพบกับโปแลนด์เวลา 10 นาฬิกา ซึ่งแน่นอนว่าอันดับหนึ่งของตารางนั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งจะเจอกันในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ แต่นับเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่น่ากลัวและประมาทไม่ได้จริงๆค่ะ